ภาษาไทยนั้นเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของชาติ ภาษาทั้งหลายเป็นเครื่องมือของมนุษย์ชนิดหนึ่ง คือเป็นทางสำหรับแสดงความคิดเห็นอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่สวยงามอย่างยิ่ง เช่นในทางวรรณคดีเป็นต้น ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องรักษาเอาไว้ให้ดี ประเทศนั้นมีภาษาของเราเองซึ่งต้องหวงแหน ประเทศใกล้เคียงของเรามีภาษาของตนเอง แต่ว่าของเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรง เขาต้องพยายามหาทางที่จะสร้างภาษาของตนเอาไว้ให้มั่นคง เรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองตั้งแต่โบราณกาล จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาเอาไว้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 พระราชทาน เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2505 เนื่องในโอกาสประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทยอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กว่า 60 ปี ที่พ่อทรงพัฒนาการศึกษาไทย จนเป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยทุกคนตลอดมา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมควรอย่างยิ่งที่เราควรมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาษาไทยและตัวอักษรไทย ที่ควรเขียนให้ถูกต้องสวยงาม เพื่อเป็นการรักษาเอกลักษณ์ที่ดีงามของชาติไทยเอาไว้ตลอดไป ดังนั้นการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง จึงเข้ามาเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน จากนี้ไปครับ จะมีตัวอย่างเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยที่ผิด ให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ